คุณจินชมเมือง ลูกสาวคนสุดท้องของคุณพ่อหล่อและคุณแม่จันอ่องเภาจากลูกทั้งหมดสิบคน จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่จากโรงเรียนบ้านท่าดานตำบลทุ่งน้อยอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร ในเวลาต่อมาได้สมรสกับคุณสมใจชมเมืองมีบุตรด้วยกันสองคนคือนางสาวเกษราชมเมือง ปัจจุบันรับราชการครู และเด็กหญิงกมลชนกชมเมืองปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม คุณจินชมเมืองประกอบอาชีพเกษตรกรมาตั้งแต่จำความได้ ปัจจุบันมีนาข้าวประมาณห้าสิบไร่มีสวนมะนาวจำนวนสี่ไร่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณจิน ได้พยายามหาวิธีเพิ่มผลผลิตมาโดยตลอดเพราะต้องการให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีและสามารถที่จะส่งเสียให้ลูกมีการศึกษาที่สูง เมื่อมีใครนำสินค้าต่างๆมาแนะนำก็ได้ทดลองสินค้าเกษตรหลากหลายยี่ห้อหลากหลายบริษัท แต่ผลผลิตที่ได้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โอกาสในการเพิ่มรายได้จากอาชีพเกษตรกรก็มาถึงเมื่อพี่ชายคุณทวีศักดิ์อ่องเภาผู้บริหารศูนย์กระจายสินค้าสาขาอำเภอบางมูลนากและสาขาอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรได้นำผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษนุชฟอร์ไลฟ์มาให้น้องสาวทดลองใช้เพราะตนเองได้เห็นเกษตรกรที่นำไปใช้ได้ผลดีกันทุกคนในครั้งแรกสามีของคุณจินก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะเห็นว่าใช้น้อยและน้ำใสมากไม่เหมือนผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เคยใช้มา ในที่สุดก็ได้นำมาทดลองใช้ด้วยความเกรงใจคุณทวีศักดิ์ ระยะเวลาไม่นานหลังทดลองใช้คุณจินและสามีก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของผลผลิตที่ได้รับนาข้าวที่เคยทำได้มากสุดประมาณไร่ละไม่ถึงเจ็ดสิบถัง ก็ได้ผลผลิตเพิ่มมากกว่าหนึ่งร้อยถังต่อไร่ สวนมะนาวสี่ไร่จากปกติเคยเก็บขายได้เงินเพียง สองถึงสาม แสนบาทต่อครั้งแต่หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ผลผลิตจากสวนมะนาวที่เก็บได้ขายได้เกือบหนึ่งล้านบาท ปัจจุบันคุณจินและครอบครัวมีรายได้เพิ่มอีกช่องทาง ด้วยการแนะนำผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ให้แก่เกษตรกรมากมายมีความคล่องตัวทางการเงินสามารถทำทุกสิ่งที่ต้องการอย่างที่ใฝ่ฝันไว้ส่งเสียลูกให้เรียนในระดับสูงอย่างที่หวังไว้ ด้วยความตั้งใจในการประกอบอาชีพ และศึกษาหาวิธีในการเพิ่มผลผลิตอย่างมุ่งมั่นของคุณจินจนประสบความสำเร็จในการใช้ผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษของนุชฟอร์ไลฟ์อย่างเป็นระบบ และมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพตนเอง ตรงไปตรงมา และยังให้ความรู้ เทคนิคในการเพิ่มผลผลิตแก่เกษตรกรทั่วประเทศไทย เป็นแบบอย่างของเกษตรกรที่มีความมุ่งมั่น และมีความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาคือผู้ที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลเกษตรกรดีเด่น จากบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด คุณจิน ชมเมือง